ทั้งที่สิ่งที่เป็นวาญิบเนี่ยเป็นฟัรดูนะ ฟัรดูวาญิบก็คือสิ่งที่ศาสนา สั่งใช้ให้กระทำ อย่างชัดเจนอย่างไม่มีข้อ คือไม่มีทางเลือกให้ วาญิบก็คือ เจนอัลกุรอานบอกว่าต้องปฏิบัติเช่นละหมาด5เวลา ถือศีลอดเดือนรอมฎอนพวกเขาเรียกว่ารุกลอิสลามต่างๆนะ ถือศีลอดเดือนรอมฎอนซะกาต ฮัจญ์ อาจจะมีรายละเอียด เงื่อนไขต่างๆแต่ว่าถือว่าเป็นฟัรดูเมื่อครบเงื่อนไขเนี่ยจะต้องทำเงื่อนไข มีถึงได้อายุถึงขั้นอากิลบาลิกนะ ไม่ได้เจ็บป่วยอะไร ต้องละหมาด ไม่มีข้อต่อรองไม่มี ข้ออนุโลมว่าละหมาดก็ได้ไม่ละหมาดละหมาดได้บุญไม่ละหมาดไม่ใช่ละหมาดฟัรดู5เวลาเนี่ย คือเป็นเส้นนะคือ เรียกว่า สิ่งที่วาญิบต้องปฏิบัติ